สวัสดีท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็เราจะพามาดู เส้นทาง เทือกเขาของบ้านกกอกนะครับหลังจากที่ บ่าวฟ้ากกตูมก็ได้พาไปดู เทือกเขาต่างๆซึ่งล้วนแล้วก็เป็นเทือกเขาที่ มีความขลังมีความสำคัญตั้งแต่อดีตนะครับ อย่างวันนี้บ่าวฟ้ากกตูมก็จะพามาดู วัดถ้ำภูพระแอกนะครับ ที่อยู่กกอก ความเป็นมาของวัดถ้ำภูพระแอกนั้นเป็นอย่างไงนะครับ แต่สำหรับบ่าวฟ้ากกตูม ได้มา สัมผัสเมื่อครั้ง นานหลายปีนะครับสำหรับ ภูพระแอกนั้น ก็มี พระอาจารย์ลิ้ม ซึ่งจำพรรษา ผู้คนในละแวกในหลาย หมู่บ้านหลาย จังหวัดล้วนแต่รู้จักบารมีของท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ่าวฟ้ากกตูมก็จะพามาดู ภูพระแอกนะครับ ภูพระแอก ถ้าจะขึ้นไปสัมผัสนี้ก็ บนเขานะครับที่จะขึ้นไป ใช้เวลาในการเดินทางก็อย่างน้อยๆก็ประมาณ อย่างช้าก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ ไม่ใช่ครับขออภัย อย่างเร็วนะครับ20 นาทีอย่างช้าก็ประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือเทือกเขาของภูพระแอก หลายท่านก็คงจะทราบดีว่า ภูพระแอก มีอะไรนะครับ เช่นมีการมา สาบานอะไรต่างๆจะอยู่ที่เทือกเขาภูพระแอก แต่สำหรับวันนี้แล้วนี่ก็ได้ มาชมวัดของท่านพระอาจารย์สมบัตินะครับที่บ้านกกอก เราจะมานมัสการ อาจารย์สมบัติ ขออนุญาตครับท่านพระอาจารย์สมบัติใช่ไหมครับ ไหนมาขอนมัสการท่านอาจารย์สมบัติ หลังจากที่เคยได้ไปนมัสการ อาจารย์บุญมานะครับวัดภูพระเอกวันนี้เราก็มีโอกาสได้มา นมัสการอาจารย์สมบัติ อันนี้เป็นปลูกอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็กระถางบัวแต่นี่บัวมันตายหมดอันนี้ต้นสน
อ๋ออันนี้คือ วัดของอาจารย์สมบัติที่อยู่ บ้านกกอกนะครับคือภารกิจของท่านแต่ละวันนี้ก็ดูแลต้นไม้ มาจากกกตูมครับอาจารย์
เรียนมารดน้ำมัน ที่แล้ว
สำหรับวันนี้ก็ได้ช่วยพระอาจารย์สมบัติ วัดบ้านกกอกมา ช่วยรดน้ำต้นไม้ของ อาจารย์สมบัติ ถือว่ามาเอาบุญกับท่านอีก ทั้งหมดเลยไหมครับอาจารย์
ทั้งหมดเลยเพราะเพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อเช้านี้มืดแล้ว
อ๋อ
เชิญชม
ตอนนี้อยู่กี่รูปครับอาจารย์
นี่อยู่สองหลวงปู่
หลวงปู่จ้อย อ๋อ หลวงปู่จ้อยนี่ก็รู้จักกับท่านดีตั้งแต่อยู่ที่กกอก จากท่านตั้งแต่ท่านเป็นอสร่วมกับพ่อ ยายดอน ครับสำหรับวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมมาดู วัดห้วยประสานบ้านกกอก หรือบาง ท่านก็หลายๆท่านก็เรียก วัดภูหลวง ในนมัสการถามท่านพระอาจารย์สมบัติเรียกได้สองชื่อใช่ไหมครับอาจารย์
ได้สองชื่อ
อ๋อ
วัดภูหลวงก็เรียกวัด ห้วยประสานก็เรียก
นี่คือได้มา นมัสการวัด บ้านกกอกนะครับมีหลายท่านเรียกว่า มีวัด บางท่านก็เรียกวัดห้วยประสานบางวัดบางท่านก็เรียก วัดภูหลวงนะครับอันนี้คือสถานที่ วัดของกกอกนะครับ ส่วนที่วิวที่ ตรงนี้นะครับคือ วัดถ้ำพระเอก ตรงนั้นคือทุกท่านคงจะทราบดีนะครับว่า ได้ มีเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นไปสาบานกันนั้นคือที่วัดพระเอกคนละวัดกันนะครับ ก็มาดู เห็นกันชัดๆวันนี้ ได้เจอท่าน อาจารย์สมบัติซึ่งเป็นเจ้าวาด แล้วก็ได้การนมัสการ
ไม่ใช่วัดเจ้าวาดแล้วเป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์
ครับก็ ในชาวบ้านเขาเรียกก็น่าจะเป็นเจ้าวาดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มาทำบุญนะครับ มาช่วยทำความสะอาด ช่วยรดน้ำต้นไม้เป็นที่เรียบร้อย ก็ขอบุญกุศลที่ข้าได้ทำประโยชน์นี้ ให้แก่ข้าพเจ้าเผื่อแผ่ไปถึงแฟนเพจบ่าวฟ้ากกตูม และทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องบ่าวฟ้ากกตูมสำหรับคลิปนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครอง ข้าพเจ้า และผู้ติดตาม ช่องบ่าวฟ้ากกตูมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี